โปรแกรมจิตหน้าเด้งย้อนวัย โดยโจโฉ ขอเสนอวิธีสะกดจิตตัวเองเรียกให้น่าฟังคือการโปรแกรมจิต ซึ่งแต่ละแห่งจะมีวิธีแตกต่างกัน สำหรับวิธีนี้ผมนำหลักของหลวงพ่อพุทธานิโย มาดัดแปลงผสมอีกหลายแนวทางเพื่อผลในการย้อนวัย เริ่มต้นด้วยการนอนหรือนั่งตามสบาย ถ้าทำโยคะ สวดมนต์ทำสมาธิก่อนจะดีมากอาจเปิดเพลงบรรเลงเบาๆจุดน้ำมันหอมระเหย จัดบรรยากาศให้สบายและถูกใจเราที่สุด หลับตาเบาๆหายใจเข้าออกลึกช้าสักพัก สร้างภาพในใจนึกถึงบรรยากาศยามเช้าหน้าหนาว อากาศเย็นสบายมีแสงสีทองอบอุ่นรอบตัว มีกลิ่นหอมกระจายอยู่ทั่วสูดลมหายใจเข้าจินตนาการเห็นอากาศสดชื่นมีกลิ่นหอมพร้อมแสงสีทองอ่อนๆ เข้ามาพร้อมกับลมหายใจ นึกพูดในใจ จุด ฉันรู้สึกสดชื่นเบาสบายผ่อนคลายมีความสุขที่สุดหายใจออกจินตนาการเป็นกลุ่มควันสีดำเทา นึกในใจว่า ความซวยความทุกข์ความเครียดความไม่สบายใจโรคร้ายต่างๆ กำลังถูกระบายออกไปพร้อมกับลมหายใจที่เป็นกลุ่มควันสีดำ นึกส่งกลุ่มควันให้ซึมหายไปใต้ดิน ทำไปสัก 3-5 นาทีจนรู้สึกเบาสบายผ่อนคลายมีความสุขและไม่วิตกกังวลแล้ว ต่อจากนั้นให้นึกคุยกับจิตใต้สำนึกที่อยู่ในกายเรา หลวงพ่อเรียกว่า จิตอิสระให้แยกจิตใต้สำนึกออกมาแล้วนึกให้ได้ว่า จุด เขาคือจิตดวงหนึ่งที่มีอิสระต่างหากจากเรา ไม่ใช่ตัวเราแต่เป็นอีกสิ่งหนึ่ง คล้ายพี่น้องฝาแฝดเป็นร่างโปร่งแสงอยู่ร่วมซ้อนในร่างเดียวกับเราอีกที หายใจเข้าออกผ่อนคลาย นึกคุยกับจิตในกายว่า จุด เธอคือจิตอิสระที่อยู่ภายในกายนี้ มีทุกอย่างเหมือนฉันอยู่ร่วมกับฉันมาตลอด ขอตั้งชื่อและเรียกเธอเหมือนชื่อฉันในปัจจุบัน ต่อไปนี้เธอชื่อเล่นเรา เธอคือจิตอิสระที่อยู่ร่วมกับฉันในร่างกายนี้ เธอคือผู้ทรงพลังมีอิทธิฤทธิ์ มีอิทธิพลต่อร่างกายนี้ทั้งหมด เธอคือจิตอิสระที่มีพลังงานมหาศาล จิตทุกดวงคือพุทธะ จิตบริสุทธิ์คือจิตเดียวกับพระเจ้า เธอคือดวงจิตอันยิ่งใหญ่เปี่ยมด้วยพลังงานบริสุทธิ์ ร่างกายนี้อยู่ในความควบคุมของเธอทั้งหมด ทุกอย่างเกิดขึ้นได้จากเธอเท่านั้น อำนาจแห่งการสร้างโลก อำนาจแห่งพุทธะอยู่ในดวงจิตของทุกคน ต่อไปนี้เราจะอาศัยพลังอำนาจของเธอร่วมมือกันทำแต่สิ่งดีงาม เธอจะรับฟังและทำตามคำแนะนำของฉันทุกประการ อำนาจยิ่งใหญ่ของเธอจะดูแลร่างกายนี้ให้แข็งแรง สมบูรณ์ ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ นึกคุยต่อว่า เธอคือจิตที่ทรงพลังมีอำนาจมีอิทธิพลต่อร่างกายนี้ทั้งหมด นับแต่นี้ต่อไปให้จำเสมอว่า จิตอิสระภายในคือเธอนั้น เธอคือเด็กวัยรุ่นอายุ 16 พูดซ้ำๆ เธออยู่ในวัยที่แข็งแรงสดชื่นทุกส่วนในร่างกายกำลังเจริญเติบโต กรดฮอร์โมนที่ดีต่างๆ กำลังผลิตออกมาซ่อมแซมและเสริมสร้างทุกส่วนในร่างกาย ด้วยพลังอำนาจยิ่งใหญ่ของเธอจะช่วยสร้างเซลล์และเม็ดเลือดได้อย่างสมบูรณ์ การย่อย การเผาผลาญการขับถ่ายลำไส้กระเพาะตับไตปอดอวัยวะภายในทั้งหมดทำงานดี เธอคือเด็กวัยรุ่นที่กำลังเจริญเติบโต ผมขนเล็บฟันหนัง จะสร้างออกมาได้สมบูรณ์เต็มที่สมกับวัยที่กำลังเจริญพันธุ์ เพราะเธอคือเด็กวัยรุ่น ดังนั้นร่างกายจะสร้างคอลลาเจนให้จำนวนมาก ทำให้ผิวเต่งตึงเปล่งปลั่งเลือดลมดีทำให้หน้าผ่องใส ผมงอกใหม่หนาดกระดำเราคือเด็กวัยรุ่นที่สมบูรณ์หุ่นดี ผิวสวยเราเป็นคนยิ้มง่ายร่าเริง ชอบช่วยเหลือผู้อื่นเป็นคนมีความสามารถขยันเก่งแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องพร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเสมอ มีความรักความปรารถนาดีและให้อภัยได้กับทุกคนเราเป็นที่รักชื่นชมของทุกคนที่พบเห็นและอื่นๆ นี่คือตัวอย่างคร่าวๆของการโปรแกรมจิตตนเองหลักการนี้ทำได้ทุกเวลาที่ว่างและก่อนนอน ขณะลืมตาก็ทำได้ปรับไปทำหลังทาครีมบำรุงโดยหลับตานั่งตามสบายตบเบาๆที่ต้นขาหน้าท้องหน้าอก หัวไหล่ต้นคอจบด้วยการเคาะหน้ากระตุ้นเซลล์ด้วยการทำมือเหมือนจะพิมพ์ดีด แล้วหันนิ้วทั้งสองมือเคาะเบาเคาะเบาที่หน้าผากขมับโหนกแก้มใต้ตาเหนือริมฝีปาก ร่องระหว่างปากล่างกับคางวนมาที่หน้าผากด้วยมือทั้งสองข้าง ระหว่างตบและเคาะให้โปรแกรมจิตเหมือนด้านบนการทำเป็นประจำทั้งลืมตาและหลับตา จะทำให้ได้ประสิทธิภาพที่ดีขึ้นจิตที่ตกภวังค์เป็นสมาธิเป็นกุศลไม่กระสับกระส่ายผ่อนคลาย จะส่งข้อมูลสู่จิตใต้สำนึกได้ดีและฝังลึกกว่าเดิม เทคนิคที่สำคัญสำหรับการย้อนวัยคือ ต้องแกล้งลืมอายุห้ามคนถามอายุไม่บอกอายุหลีกเลี่ยงการนึกถึงอายุตัวเองฝังใจตลอดเวลาว่า เราเป็นเด็กวัยรุ่นที่กำลังเจริญเติบโตซึ่งมีผลต่อการทำงานที่ดีขึ้นของร่างกายได้จริง ทั้งหมดเป็นแค่ตัวอย่างการป้อนข้อมูลด้านบวกให้จิตใต้สำนึกสำหรับคนต้องการลดน้ำหนักหรือคนป่วย สามารถหาข้อมูลมาโปรแกรมจิตได้แตกต่างกันไป การสะกดจิตตัวเองส่งผลได้จริงและมีพลังอย่างไม่น่าเชื่อแต่สำคัญคือเราต้องเชื่อก่อนว่า จิตมีพลังสูงสุดจิตเราคือพุทธะจิตเราคือพระเจ้ามีอำนาจมีพลังมหาศาล และทำให้เกิดทุกอย่างในจักรวาลได้จริง หมายเหตุพุทธไม่เชื่อเรื่องพระเจ้าแบบมีตัวตนแต่อนุโลมว่าถ้ามีก็คือกฎแห่งกรรมหรือวิบากในวิญญาณ วิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูป พระเยซูก็สอนไว้ถึงพระเจ้าในรูปแบบนามธรรมที่แทรกซึมในทุกสรรพสิ่ง ศาสดาแต่ละท่านลึกซึ้งกว่าที่คิดมาก แต่การอธิบายให้เข้าใจเรื่องนามธรรมไม่ง่าย จึงต้องปรับคำสอนให้เหมาะกับคนแต่ละกลุ่ม พุทธเองก็มีชาดก มีสัตว์พูดได้เพื่อให้บางกลุ่มเข้าใจง่ายขึ้น ถ้าศึกษาปฏิบัติกันจนเข้าใจลึกซึ้งกันจริง เราจะเห็นความดีงามและความเป็นหนึ่งเดียวของทุกศาสนาได้ไม่ยาก